สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คาบนี้นะคะกลับมาพบกับครูเอิญในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในบทที่ หก เรื่องเศษส่วนนะคะ แล้ววันนี้นะคะจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะเรียนกันในเรื่องเศษส่วนนี้นะคะ สำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก การลบ เศษส่วนและจำนวนคละค่ะ เดี๋ยวครูเอิญนะคะ จะพานักเรียนไปพิจารณาการแก้โจทย์ปัญหาต่อไปนี้กันค่ะ โจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์เขาบอกว่ามีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง และเปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถัง ขณะนี้มีน้ำประปาในถังเท่าใด เมื่อนักเรียนเห็นโจทย์ปัญหานะคะ สิ่งแรกที่นักเรียนควรทำเลยก็คือ ควรวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์เขาถามอะไร และโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง เรามาดูกันนะคะ นักเรียนคิดว่า โจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ มีใครตอบครูได้ไหมคะ ว่าโจทย์เขาถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่ตรงไหนของประโยคคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนมากจะอยู่ที่ท้ายประโยค แล้วโจทย์ข้อนี้ล่ะคะ เขาถามว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ โจทย์ข้อนี้เขาถามหาปริมาณน้ำประปาที่อยู่ในถังทั้งหมดนั่นเอง และสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ก็คือมีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง และเปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถังนั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรและโจทย์บอกอะไร ให้เราทำในขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูอยากรู้ว่าจากโจทย์นักเรียนสามารถเขียนแสดงด้วยภาพได้อย่างไร นักเรียนมาช่วยครูทำนะคะ เราลองมาดูโจทย์กันก่อน เขาบอกว่าสิ่งที่เขากำหนดให้ก็คือ มีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง อ่า เราก็วาดถังน้ำประปาค่ะ ครูจะวาดเป็นถังสี่เหลี่ยมนะคะ และมีอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง เพราะฉะนั้นถังที่ครูมีจะต้องมีอยู่สองส่วน และระบายสีหนึ่งในสองส่วนนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ระบายสีตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นส่วนที่มีน้ำหนึ่งส่วนสองถังค่ะ และเขาบอกว่าเราเปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถัง เอ แต่ว่าตอนนี้ถังของครูมีแค่สองส่วน เราต้องทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องแบ่งถังเป็นสี่ส่วน อ่า ครูก็ทำการแบ่งถังให้เป็นสี่ส่วน และทำการระบายสีที่เราเปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ของถัง ครูก็ระบายได้ดังนี้ ซึ่งส่วนที่ระบายสีตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนที่เราเปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถังนั่นเอง เราก็จะได้ภาพดังนี้ค่ะ แล้วจากภาพเราจะหาปริมาณน้ำทั้งหมดได้อย่างไร นักเรียนคิดว่าจากภาพที่เราทำกันมาเมื่อกี้นี้ เราจะหาปริมาณน้ำทั้งหมดที่อยู่ในถังนี้ เราต้องนำจำนวนน้ำตอนแรกที่เรามีกับน้ำที่เราใส่เพิ่มไป ไปดำเนินการอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เราต้องนำปริมาณน้ำที่มีอยู่เดิมนะคะ ไปรวมกับปริมาณน้ำที่เราเปิดใส่เพิ่ม ซึ่งการรวมกันก็คือการบวกกันนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่าเราต้องนำเศษหนึ่งส่วนสองบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง เมื่อเรารู้แล้วว่าเราต้องดำเนินการอย่างไร เราก็ไปดำเนินการคิดคำตอบให้ครูนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะได้คำตอบของข้อนี้เท่าไหร่คะ เราต้องนำเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่ เศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่ เราบวกกันเลยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เรายังบวกไม่ได้ เพราะว่าการบวกเศษส่วนเราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน ตอนนี้ส่วนคือสองและสี่ มันยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ให้เรายึดส่วนที่มากกว่าเป็นหลัก แล้วทำให้ส่วนที่น้อยไปเท่ากับส่วนที่มาก ซึ่งเราก็ต้องทำให้เศษหนึ่งส่วนสองมีส่วนเป็นสี่ เราต้องนำจำนวนใดมาคูณกับสองคะ ถึงจะได้คำตอบเท่ากับสี่ จำนวนนั้นก็คือสองนั่นเอง เราก็ต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน อ่า เราก็ทำการคูณ นำเศษคูณเศษ นำส่วนคูณส่วน จะได้หนึ่งคูณสองเท่ากับสอง สองคูณสองเท่ากับสี่ เราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เป็นเศษส่วนที่เท่ากับเศษสองส่วนสี่ เราก็นำเศษสองส่วนสี่มาเขียนแทนที่ด้วยเศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้ เราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ จะเท่ากับเศษสองส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสี่ เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว ให้เรานำเศษมาบวกกันได้เลย สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม และเราก็เขียนส่วนไว้เหมือนเดิม เราจะได้คำตอบก็คือเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ แล้วเมื่อเราคำนวณหาคำตอบแล้ว เราจะสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ การสรุปคำตอบนะคะ ให้นักเรียนย้อนไปดูว่า สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ซึ่งข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือปริมาณน้ำประปาทั้งหมด เราก็ต้องตอบว่าปริมาณน้ำประปาทั้งหมดคือเท่าใด ซึ่งเมื่อกี้เราคิดได้คำตอบคือ ปริมาณน้ำประปาทั้งหมดคือเศษสามส่วนสี่ถังนั่นเองค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า งั้นต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนลองแสดงวิธีทำกันบ้าง ว่าถ้าเราจะเขียนเป็นวิธีทำ เราจะเขียนได้อย่างไร อ่า จะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้คือโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือมีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง เปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถัง ขณะนี้มีน้ำประปาในถังเท่าใด เรามาดูวิธีคิดกัน วิธีคิดนะคะ ให้นักเรียนวาดเป็นแผนภาพก่อนก็ได้ เพื่อความเข้าใจนักเรียนจะได้รู้ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้บ้าง จะได้หาคำตอบได้ง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งเมื่อกี้นี้เราได้วาดแผนภาพกันไปแล้ว จะได้แบบนี้ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ว่าเราจะมีวิธีทำอย่างไร วิธีทำในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดไปให้ก่อน อ่า เราก็มาเริ่มทำกัน สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ มีน้ำประปาอยู่เศษหนึ่งส่วนสองถัง เราก็เขียนไว้ที่บรรทัดที่หนึ่งแบบนี้ ต่อไปโจทย์กำหนดอะไรให้อีกคะ โจทย์กำหนดว่าเปิดน้ำใส่อีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถัง เราก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ มาเขียนแบบนี้ในบรรทัดที่สอง อ่า เมื่อเราได้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อยู่ที่บรรทัดที่หนึ่งและสองแล้ว บรรทัดต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ มีน้ำประปาทั้งหมดเท่าใด เราก็นำจำนวนน้ำประปาหนึ่งส่วนสองถัง บวกเพิ่มอีก น้ำที่ใส่เพิ่มก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ถัง เราก็เขียนได้แบบนี้ จากนั้นเราก็ไปคำนวณหาคำตอบ ซึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เมื่อกี้ครูได้ทำให้ดูแล้วว่า ถ้าเราเปลี่ยนให้ส่วนเป็นสี่เท่ากัน เราจะได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้เศษสองส่วนสี่บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่ ซึ่งได้คำตอบก็คือ เศษสามส่วนสี่นั่นเอง เมื่อเราได้คำตอบแล้ว เราก็ไปสรุปคำตอบ เราก็นำสิ่งที่โจทย์ถามมาสรุปนะคะ เราก็ตอบว่า ดังนั้นมีน้ำประปาทั้งหมด เศษสามส่วนสี่ถังนั่นเอง เป็นอย่างไรคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า งั้นเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่า ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ จิราพรซื้อไก่ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม ซื้อไก่มากกว่าปลา เศษสามส่วนสิบกิโลกรัม จิราพรซื้อปลาทั้งหมดกี่กิโลกรัม อ่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในข้อนี้คืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ จิราพรซื้อไก่ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม และซื้อไก่มากกว่าปลา เศษสามส่วนสิบกิโลกรัม แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ จิราพรซื้อปลาทั้งหมดกี่กิโลกรัมนั่นเอง เรามาดูวิธีคิดกันนะคะ วิธีคิดนะคะ ให้เราวาดเป็นแผนภาพไปก่อน ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ตอนนี้เรารู้ว่าจิราพรซื้อไก่เท่าไหร่คะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ากิโลกรัม เราก็จะวาดแผนภาพได้แบบนี้ และเขาบอกว่าซื้อไก่มากกว่าปลา ดังนั้นจำนวนปลาหรือไก่ที่มากกว่าคะ จำนวนไก่มากกว่า เพราะฉะนั้นจำนวนปลาก็จะต้องน้อยกว่า เราก็สามารถวาดแผนภาพของปลาได้แบบนี้ แล้วโจทย์ยังบอกอีกว่าเขาซื้อไก่มากกว่าปลาเท่าไหร่คะ ซื้อไก่มากกว่าปลาเศษสามส่วนสิบกิโลกรัม เราก็จะเขียนได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาคำตอบว่าจิราพรซื้อปลาทั้งหมดกี่กิโลกรัม เราต้องนำจำนวนที่ซื้อไก่มากกว่าปลาไปทำอะไรกันคะ ใช่แล้วเราต้องนำไปลบกัน อ่า เราก็มาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำนะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือให้เราเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ลงไปก่อนค่ะ เราก็เขียนว่าจิราพรซื้อไก่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า แต่ว่าตอนนี้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้ามันคือจำนวนคะใช่ไหมคะ ถ้าเราจะไปดำเนินการ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก่อน อ่า ครูก็ทำการมาเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วน ซึ่งการเปลี่ยนจำนวนคะเป็นเศษส่วนครูเคยสอนแล้ว นักเรียนยังจำได้ไหมคะ การเปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษส่วน ให้นำส่วนคูณจำนวนนับ บวกด้วยเศษ แล้วเขียนส่วนไว้เหมือนเดิม อ่า เราก็มาดู หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า เราก็นำห้าไปคูณหนึ่งได้ ห้า บวกอีกหนึ่งเป็น หก แล้วส่วนเหมือนเดิม เราก็จะได้ว่า หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้า จะเท่ากับเศษหกส่วนห้า อ่า เราก็เขียนได้แบบนี้ ส่วนบรรทัดที่สองนะคะ เราก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ ซื้อไก่มากกว่าปลา เศษสามส่วนสิบกิโลกรัม อ่า ข้อนี้เป็นเศษส่วนอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปดำเนินการอะไรทั้งสิ้น เอาไว้เฉยๆ บรรทัดต่อไป ให้เขียนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือจิราพรจะซื้อปลาทั้งหมดกี่กิโลกรัม อ่าเราก็นำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือจำนวนที่ซื้อไก่มาลบด้วยที่ซื้อไก่มากกว่าปลาเราก็จะได้ว่าเศษหกส่วนห้าลบเศษสามส่วนสิบจะเท่ากับเท่าไหร่ อ่าเรายังดำเนินการได้ไหมคะ ยังไม่ได้เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะส่วนยังไม่เท่ากันเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยทำให้ส่วนห้ากลายเป็นส่วนสิบ อ่าเราก็จะต้องนำจำนวนนับอะไรมาคูณกับห้าถึงจะมีคำตอบเท่ากับสิบคะ จำนวนนั้นก็คือสองนั่นเองเราก็ต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน จะได้หกคูณสองเท่ากับ สิบสองและห้าคูณสองเท่ากับ สิบ เราก็จะได้ เศษหกส่วนห้านะคะเป็นเศษส่วนที่เท่ากับเศษสิบสองส่วนสิบเราก็นำเศษสิบสองส่วนสิบมาเขียนแทนที่เศษหกส่วนห้าแบบนี้ อ่าเมื่อส่วนเท่ากันแล้วให้เรานำเศษไปลบกันได้เลยเรานำสิบสองลบสามได้คำตอบเท่ากับ เก้าดังนั้นเราก็จะได้ว่า จิราพรซื้อปลาทั้งหมดเศษเก้าส่วนสิบกิโลกรัมนั่นเองค่ะ อ่านักเรียนพอเข้าใจกันยังคะ นักเรียนต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ มันอาจจะยากแต่ถ้าเกิดนักเรียนตั้งใจฟังที่ครูสอนดีๆนักเรียนก็จะทำได้นะคะงั้นเรามาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าผ้าผืนหนึ่งยาวหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรใช้ตัดเสื้อไปหนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตร จะเหลือผ้ากี่เมตร โจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรมาให้บ้างคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือผ้าผืนหนึ่งยาวหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร และใช้ตัดเสื้อไปหนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตร แล้วสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเหลือผ้าทั้งหมดกี่เมตรเรามาดูวิธีคิดกัน วิธีคิดก็คือให้เราเขียนเป็นแผนภาพไปก่อนเรารู้ตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่าผ้าผืนนี้ยาวหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรเราก็เขียนได้แบบนี้ แล้วเขาบอกว่าใช้ตัดเสื้อไปหนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตรเราจะเขียนได้อย่างไรคะ เราก็จะเขียนได้แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเหลือผ้าทั้งหมดกี่เมตรเราจะเขียนได้อย่างไร อ่าจำนวนผ้าที่เหลือก็จะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น จากแผนภาพเราต้องนำความยาวของผ้าไปทำอะไรกับจำนวนความยาวที่ใช้ตัดเสื้อไปคะ ใช่แล้วเราต้องนำไปลบกันนั่นเอง เราไปดูวิธีทำกันนะคะ วิธีทำเริ่มแรกก็คือให้เราเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดไปให้ เราก็เขียนไปเลย ผ้าผืนหนึ่งยาวหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร แต่ว่าตอนนี้หกเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นจำนวนค้าอยู่ เราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนก่อน โดยการนำสี่คูณหกเท่ากับยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าแล้วส่วนด้วยสี่จะได้แบบนี้ เราก็จะได้ว่าหกเศษหนึ่งส่วนสี่จะเท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนสี่นั่นเอง อ่า บรรทัดต่อไปเราก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อีกก็คือใช้ตัดเสื้อไปหนึ่งเศษสามส่วนแปด ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจำนวนคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนเหมือนกัน ก็คือนำแปดคูณหนึ่งเท่ากับแปดบวกสามเป็น สิบเอ็ด แล้วส่วนด้วยแปด เราก็จะได้ว่าหนึ่งเศษสามส่วนแปดเท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนแปด เราก็จะได้แบบนี้ เมื่อเราเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรียบร้อยแล้ว บรรทัดต่อไปก็คือเขียนสิ่งที่โจทย์ถามหานั่นเอง เราก็จะได้ว่า ดังนั้นจะเหลือผ้ายาว ก็ให้เรานำ เศษยี่สิบห้าส่วนสี่ลบด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนแปด ซึ่งตอนนี้ส่วนเป็นยังไงกันคะ ส่วนยังไม่เท่ากัน เราต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน โดยทำให้ส่วนสี่เท่ากับส่วนแปด เราจะต้องนำ เศษยี่สิบห้าส่วนสี่ไปคูณกับจำนวนใดถึงจะมีค่าเท่ากับแปด สี่คูณอะไรเราได้แปดคะ ก็คือคูณสอง เราก็ต้องนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วน ยี่สิบห้าคูณสองได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าคูณสองก็คือ ห้าสิบ และสี่คูณสองเท่ากับ แปด เราจะได้ว่าเศษยี่สิบห้าส่วนสี่เป็นเศษส่วนที่เท่ากับเศษห้าสิบส่วนแปด เราก็นำเศษห้าสิบส่วนแปดนะคะ มาเขียนแทนที่ด้วยเศษยี่สิบห้าส่วนสี่แบบนี้ อ่า ต่อไปเราก็จะได้แล้วว่าส่วนเป็นแปดเหมือนกันแล้ว เราก็ต้องนำเศษมาลบกัน นำห้าสิบไปลบสิบเอ็ดได้เท่าไหร่คะ ได้ เศษสามสิบเก้าส่วนแปด อ่า นักเรียนลองพิจารณาคำตอบที่ได้สิคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีเศษมากกว่าส่วน ซึ่งครูเคยบอกว่าถ้าคำตอบที่เราคิดได้ มีเศษมากกว่าส่วน หรือว่าเป็นเศษส่วนที่เราเรียกว่าเศษเกิน ให้เราเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนอะไรคะ ให้เราเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละก่อน ครูก็ทำการเปลี่ยนเป็นจำนวนคละ ซึ่งได้คำตอบก็คือ สี่ เศษเจ็ดส่วนแปดนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบก็คือ เหลือผ้ายาว สี่ เศษเจ็ดส่วนแปดเมตรค่ะ เป็นอย่างไรคะ นักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ถ้าโจทย์ที่ครูกำหนดให้นะคะ เป็นจำนวนคละ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ นักเรียนต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะ ถึงจะมาดำเนินการบวกหรือลบกันได้ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่ครูแจกไปให้ ซึ่งใบงานนะคะ ก็คือใบงานเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ จะมีทั้งหมด สอง หน้านะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ข้อใหญ่ ซึ่งข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม นะคะ ครูจะกำหนดโจทย์แล้วครูก็จะเขียนแผนภาพมาให้ นักเรียนนะคะ แค่ดูและวิเคราะห์แผนภาพว่าประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ข้อนั้นคืออะไร และมีคำตอบเท่ากับเท่าไร แต่ข้อสี่นะคะ ครูบอกว่าให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ที่ครูกำหนดให้ ว่าโจทย์นั้นน่ะมีประโยคสัญลักษณ์เป็นอย่างไร และมีวิธีทำเป็นอย่างไร ซึ่งการแสดงวิธีทำของข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนดูจากตัวอย่างที่ครูกำหนดให้ได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหน หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามครูได้ทั้งไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ครูขอจบการสอนไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ